เราจะเห็นว่าเมื่อจิตของเราเนี่ยมาอยู่ในร่างกายนี้เมื่อไหร่เนี่ย จิตมันจะหนักทันที เห็นไหม หนักไหม หนัก แล้วทีเนี้ยเมื่อจิตของเรามาอยู่กับกายของเราเมื่อไหร่เนี่ย จิตมันจะถูกกวนทันที เพราะว่ากายมันเป็นตัวกวนจิตให้เกิดอารมณ์ต่างๆ เมื่อกี้มันยังสบายๆอยู่เลยเนาะ ทีนี้พอมันมาอยู่กับจิต เห็นไหมว่ามันเริ่มมีอารมณ์ต่างๆเข้ามาในจิตของเราละ นี่แหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมพวกเราต้องทนอยู่กับร่างกายให้ได้ มันเป็นเพราะอันนี้ การที่มีร่างกายนี้ไม่ใช่ความสุขของเราหรอก มีแต่ความเป็นทุกข์ เพราะมันทำให้จิตของเราเศร้าหมองอยู่ตลอดเวลา แต่บุคคลใดก็ตาม ถ้าแยกกายแยกจิตออกจากกันแล้วดี แล้วเข้าใจตามความเป็นจริง และไม่สงสัย จะรู้เลยว่า เมื่อใดก็ตามจิตมันอยู่ในกายมันต้องเป็นแบบนี้ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะยอมรับความเป็นจริงนี้ได้ เวลามันเกิดอารมณ์ต่างๆเกิดขึ้น ใจมันจะไม่หวั่นไหว ผลของการไม่หวั่นไหวตรงนั้นแหละ เขาเรียกว่าผลของจิตที่ฝึกมาดีแล้ว แต่ถ้าจิตดวงใดที่ไม่สามารถเข้าใจตามความเป็นจริงแบบนี้ เมื่อกายมันไปมีผลต่อจิต จิตจะเกิดความหวั่นไหวมากๆ แล้วสุดท้ายจิตมันก็จะเกิดอกุศลกรรมเข้าแทรก ดังนั้นตอนที่เราฝึกปฏิบัติไป แล้วมองดูลงมาข้างล่าง เราจะเห็นว่าโลกมนุษย์ใบนี้ มันมีแต่ความวุ่นวายจริงๆ มันมีแต่ความอึดอัด ทุกคนต้องเหนื่อยกับการมีร่างกายเป็นปกติ แล้วทุกคนมีความทุกข์จากร่างกายจึงไปเบียดเบียนคนอื่น เพราะอยากให้ร่างกายนี้มันเป็นสุข ซึ่งสิ่งที่เราอยากให้มันเป็นสุขนั้นมันก็ไม่ใช่เราจริงๆ ถามว่าถ้าเราไม่มีร่างกาย เราก็คงไม่อยากกินอะไรดีๆ ไม่อยากหาเงินมาเพื่อบำรุงบำเรอ ไม่อยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ เพราะการที่เราอยากมีบ้านหลังใหญ่ เพราะอยากที่จะให้ร่างกายมันอยู่อย่างมีความสุข เราคงไม่อยากให้ทุกคนมารักเรามากๆ เพราะว่าถ้าสมมติว่าคนรักเรามากๆ เราก็จะเป็นสุข ถามว่าถ้าไม่มีร่างกายตัวเดียวสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันก็ไม่เกิดขึ้น แต่ถามว่าเมื่อเรามาอยู่กับมันแล้ว มาโง่อยู่กับมันแล้ว เกิดกับมันแล้วจะทำอย่างไร นี่แหละ คือการปฏิบัติ จะอยู่อย่างไรให้รู้ความเป็นจริงให้ชัด ตอนที่มันยังอยู่กันแบบเนี้ย ตอนที่กายกับใจมันยังอยู่ด้วยกันแบบเนี้ย เราจะแยกกับมันออกยังไงให้ได้ จิตเดิมแท้ของเราเป็นยังไงต้องแยกมันให้ได้ แล้วพอมารวมกับกายคือขันธ์ห้าเนี่ย แล้วมันเป็นอย่างไรก็ต้องรู้มันให้ชัด ผู้รู้อยู่ภายในจิตก็ต้องลุ่มลึกรู้ทั้งกายรู้ทั้งจิตให้ชัดเช่นเดียวกัน